สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาขอบคุณนะครับ พี่เพิ่นนะครับส่ง อ่า สะตอนะครับ ผมมาให้กินนะครับ สดๆตัดสดๆจากต้นเลยว่าซั่นครับ พี่น้องอยู่จากสุราษฎร์ธานีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ก็เดี๋ยวพี่เพิ่นบ่ขอเอ่ยนามนะครับผม อ่า นี่นะครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะครับ ผมว่าสิมีอิหยังแหน่นะครับ มี มีสะตออย่างเดียวบ่หรือจั่งใดนะครับผม นี่เลยนะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่นะครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่า กุนเชียงนะครับ กุนเชียงหมูนะครับ พี่น้อง นี่ครับ กุนเชียงหมูนะครับ เลิศรสนะครับ สะอาดอร่อยถูกหลักอนามัยนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ผมก็เอาไปทอดกินได้อยู่นะครับ ไปทอดกิน อ่า ยามแลงยามเที่ยงหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ได้คือกันนะครับผม อ่ะ อีกอันนึงนะครับ ผมก็สิเป็น อันนี้เป็นปลาอิหยังก่อนพี่น้อง ปลาวงบ่ครับ แม่นบ่ ปลา <laughs> เนาะเอิ้นบ่เป็นนะครับ พี่เพิ่นแนะนำมาว่าไอ้ทอดเบิ่งจักหน่อยๆก่อนว่าซั่นครับ คันกินแล้วถ้าเกิดว่า อ่า มันเค็มอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็ให้แช่น้ำไว้จักสิบยี่สิบนาทีแล้วจั่งเอามาทอดว่าซั่นครับ นี่คือเทคนิคเนาะก็บ่เคยรู้มาก่อนนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ อ่า อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก อ่า ปลาหมึกแห้งนะครับ อ่า เป็นปลาหมึกแห้งนะครับผม อันนี้ก็ปิ้งย่างกินทอดกินก็แซ่บคือเก่านะครับ กินกับตำบักหุ่งกินกับอิหยังก็ได้เบิดนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ โอ้ ดีใจขอบคุณหลายๆนะครับพี่ อ่า อันนี้ไฮไลท์หลักเลยนะครับ นี่เด้พี่น้อง นี่คือสะตอนะครับ ถ้าเดาบ่ผิดเนาะคิดว่าน่าสิเป็นสะตอนะครับ ตัดจากต้นนะครับ อ่า เป็นสะตอด่านนะครับผม เป็นสะตอด่านมันสิออกขมๆแหน่จักหน่อยว่าซั่นพี่เพิ่นว่า อ่า รอบนี้เป็นสะตอด่าน เดี๋ยวแกะให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ห่อมาอย่างดีจากสุราษฎร์นะครับ ใช้เวลาสามมื้อในการเดินทางนะครับผม อืม นี่พี่น้องนะครับ สุดยอดนะครับ งามงามครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่ เดี๋ยวน้องก็สิอาจสิแกะไว้นะครับ อาจสิถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวน้องสิแกะไว้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ มันก็กินได้โดนนะครับผม มันก็กินได้โดนอยู่นะครับ นี่นะครับ อีกถุงหนึ่งก็สิคือกันนั่นแหละครับพี่น้อง อันพี่เพิ่นแนะนำเมนูหนึ่งมานะครับ เป็นเมนู อ่า ต้ม ต้มสะตอว่าซั่นครับ ต้ม ต้มสะตอ ต้มมัน ต้มเบิดนี่แหละครับนี่ ต้มเบิดพวงมันนี่นะครับ แล้วก็กะว่าสีมันเปลี่ยนแล้วก็เอาออกมาแกะกินนะครับ มันก็แซ่บ กินกับป่นกับอิหยังนี่แหละนะครับ แซ่บคือกัน เดี๋ยวน้องก็สิได้ลองเฮ็ดนะครับ สิได้ลองเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวสิได้ลองเฮ็ดเบิ่งอยู่นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็น่าสิสะตอคือกันนั่นแหละครับพี่น้อง นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่นะครับ ที่ ที่มีน้ำใจส่งมาให้เราได้ลองซิมเบิ่งนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พี่เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องกินหยังหลายครับผม ก็ดีใจคือเก่านะครับ ก็จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ จั่งเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ